เขาบอกว่าเอาเองยังมีชีวิตอยู่ต่ออีกได้ได้อีกหน่อยหนึ่งก็เลยผลักดันดวงวิญญาณเข้ามา องค์เจ้าแม่นทององค์เจ้าพ่อทองคำเนี่ยนะ ก็เลยฟื้นออกมา ฟื้นมาได้ประมาณสัก สามเดือนเท่านั้นเองครับ และตอนนี้เสียชีวิต
ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เกาลัดอยู่ที่วัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เกาลัดจะพาเพื่อนๆชมนรกสวรรค์นะคะ แล้วก็สถานที่ต่างๆมากมายในวัดไผ่โรงวัวนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ จัดไปค่ะ ค่ะก็สำหรับจุดแรกนะคะก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ หลวงพ่อองค์ดำค่ะ สร้างด้วยเนื้อสำริดนะคะ น้ำหนัก ห้าสิบ ตันนะ หน้าตักกว้าง สิบจุด ยี่สิบห้า เมตรนะ สูง สิบแปด เมตรนะ โอ้โห แบบคืออลังการงานสร้างมากๆนะคะ ก็หลวงพ่อองค์ดำเนี่ยนะคะ ก็ มีหลวงพ่อข่อมนะคะ ก็เป็นผู้ดำเนินการแล้วก็สร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ ค่ะก็ปกตินะคะ คนเนี่ยก็มาเที่ยวกันนะคะ แล้วก็จะมาแบบดูเปรตดูสวรรค์นรกอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามีสถานที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือตรงนี้นั่นเองคือหลวงพ่อองค์ดำนะคะ ที่คนเนี่ยที่ยังไม่รู้นะ เขาจะมากราบไหว้กันตรงนี้ แล้วเขาก็เชื่อกันว่าการไหว้อะไรตรงนี้เนี่ยคือศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาคุยกับหลวงพี่วงเดือนนะคะ ว่าอ่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
อยากให้คนมากราบไหว้ องค์สมเด็จพระพุทธโคดมตั้งอยู่ด้านหน้าวัดของพระพุทธโคดมองค์แรกในวัด ขอได้บนได้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทองสำริดหนัก ห้าสิบ ตัน ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้มาสวมพระเกศไว้ค่ะ ณ หน้าวัดแห่งนี้ค่ะ
แล้วมีคนเคยขออะไรแล้วแบบได้ไหมขอ
ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ขอขอเรื่องเงินเรื่องทองการงานได้หมดเลย
ได้ ได้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ
ขอได้บนได้
ก็คือเดินอันอันนี้คือด้านหน้าวัดคือเดินเข้ามาเลยนะคะอ่ะก็จะเป็นหลวงพ่อนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
องค์ดำ
หลวงพ่อพระพุทธโคดม
อ่าพระพุทธโคดมนะคะ พี่เขาบอกว่าขอได้ทุกอย่างเลยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยไปดูสวรรค์นรกดูเปรตดูอะไรแล้ว อย่าลืมเดินมาไหว้องค์ดำองค์นี้ด้วยนะคะ ค่ะก็ตรงนี้นะคะ เกาลัดอยู่ที่เมืองกบิลพัสจำลองนะคะ เขาก็จะจำลองปราสาทตรงนี้นะคะ เป็นปราสาทของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะเขาก็บอกว่าเป็นปราสาทฤดูฝนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นองค์สิทธัตถะนะคะ นั่งอยู่กับเจ้าหญิงพิมพาค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเกาลัดเดินมาถึงเมืองสวรรค์แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยสวรรค์เขาติดโควิดอยู่นะปิดนะคะช่วงนี้มีโควิดสวรรค์ก็เลยปิดอยู่นะคะก็ยังมีกรงปิดอยู่คือถ้าใคร จะเดินเข้ามาเนี่ยก็ต้องรอช่วงโควิดหายก่อนนะก็จะมีให้เดินขึ้นไปเขาบอกว่ามีสามชั้นนะคะเป็นเมืองสวรรค์เดินขึ้นไปข้างบนค่ะ สำหรับส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นสถานที่ตรัสรู้ค่ะ ตอนนี้นะคะเกาลัดอยู่ที่หลวงพ่อองค์ขาวนะคะโอ้โหแบบองค์ใหญ่มากๆนะคะตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่ที่คนเนี่ยมากราบไหว้เช่นเดียวกันค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเกาลัดอยู่หน้าเมืองนรกภูมินะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันเขาบอกว่าเมืองนรกเนี่ยก็จะมีแบบว่าคนที่ทำร้ายอะไรพ่อแม่หรืออะไรบาปต่างๆนะเขาก็จะเอามาทำเป็นรูปปั้นให้พวกเราได้ดูกันจัดไป ดินแดนแห่งเปรต อ่าตอนนี้นะคะเกาลัดเข้ามาแล้วนะก็จะพาเพื่อนๆไปดูเปรตนะเปรตเนี่ยเขาก็จะมี หลายแบบเหมือนกันนะ นะอันนี้อันนี้เขาเขียนว่าเปรตโกงที่ดินวัด นี่อ่ะ อันนี้คือเปรตโกงที่ดินวัดนะต้อง นอนยกพื้นดิน แล้วก็โดนไฟลวกเหรอ อ่าก็มีกระทะทองแดงนะแล้วก็มีอันนี้เนี่ยเป็นเหมือนให้นกมาจิกกินนะ โดนนกจิกกิน แล้วอะไรอ่ะเปรตโดนตะปูเสียบ หืมโหดมากอันนี้วิมานพญายมนะตรงกลางก็จะเป็นพญายมนั่งอยู่นะโอ้โหขนลุกเลยอ่ะ ขนลุกเลยอ่ะ ตัวนี้นี่เปรตอะไรก็ไม่รู้นะคะหน้าเป็นส้นเท้าเนี่ย นะ เปรตอวตารเหรอ อ่าสำหรับพอเราเดินเข้ามานะคะแล้วก็ ล้อมรอบไปด้วยเปรตแล้วอะไรมากมายนะตรงกลางเนี่ยก็จะมีวิมานนะคะก็คือวิมานท่านพญายมนั่นเองค่ะเราก็สามารถเข้าไปกราบไหว้ท่านได้นะคะ อืม ค่ะก็เรามาดูส่วนของเปรตกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าบอกเป็นป้ายข้างล่างด้วยนะคะ ว่าเปรตแต่ละตัวเนี่ยทำอะไรมานะคะ อย่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเปรตผูกคอตายนะ อันนี้ก็จะเป็นเปรตที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่นะ อ่า ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นเปรตที่ปล้นฆ่าผู้อื่นนะ อันนี้ก็จะเป็นเปรตฆ่าผู้มีพระคุณค่ะ อันอันนั้นเปรตอ้วน เปรตเปรตอ้วนขวางจอ อันนี้ก็เปรตดื่มสุราเมลัยนะ ก็โดนจับกอกสุราแล้วมีรูออกมาเต็มไปหมดเลยนะ โหโหดมาก ค่ะก็สำหรับตอนนี้นะคะเก่ารัดอยู่กับเจ้าแม่เนื้อทองนะคะ แล้วก็เจ้าพ่อทองคำนะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะที่มีคนเนี่ยมากราบไหว้นะคะ อยู่ตรงบริเวณนรกภูมินะ เดี๋ยวพี่เนี่ยที่เขาเนี่ยทำงานอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะมาเล่าเรื่องให้ฟังกัน แต่เรื่องนี้นะคะต้องใช้วิจารณญาณในการฟังนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ
ครับ
สวัสดีพี่วัฒนาค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
คือว่าเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ นี่คือเหตุการณ์จริง
อ่าเหตุการณ์จริง
คือลูกน้องผมเนี่ย พูดพูดอยู่แล้วมันเป็นลม
อ๋อเป็นลม
เป็นลมเสร็จปุ๊บเนี่ย มันถึงกับขั้นแบบห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็เลยบอกว่าเออดวงพี่ผมตายไปแล้วนะพี่นะ ดวงวิญญาณผมมาออกจากร่างไปแล้ว ตอนนี้องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ย ไปเข้า เข้าบอกว่าเอาเองยังมีชีวิตอยู่ต่ออีกได้ได้อีกหน่อยหนึ่งก็เลยผลักดันดวงวิญญาณเข้ามา องค์เจ้าแม่นทององค์เจ้าพ่อทองคำเนี่ยนะ
อืม
ก็เลยฟื้นออกมา
อืม
ฟื้นมาได้ประมาณสัก สามเดือนเท่านั้นเองครับ
สามเดือน
และตอนนี้เสียชีวิต
อ๋อก็คือเสียชีวิตไปแล้ว
อ่า ครับเสียชีวิตไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองครับเมื่อเมื่อหมาดๆนี่เองฮะ
อ๋อเมื่อเดือนที่แล้ว อ๋อ
เออนี่ก็คือเหตุการณ์แบบ แบบเหตุการณ์แบบลี้ลับอะไรเงี้ยนะก็ช่วยโปรดเป็นนิยานในการรับชมกันแล้วกันนะฮะ
อ๋อ อืมอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ลี้ลับนะคะ
เอออันนี้เหตุ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใครที่ฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแล้วก็เป็นความเชื่อนะคะ ที่พวกพี่ๆเขาเนี่ยได้เจอมาตรงนี้ค่ะ ค่ะก็สำหรับตรงส่วนของนรกภูมิเนี่ยนะคะเขาก็ทำมาเพื่อให้คนเนี่ยที่มาดูหรืออะไรเงี้ยคือแบบได้รับรู้ความรู้สึกว่าแบบเอ้ยสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกฉุกคิดได้เนาะแม้กระทั่งแบบว่าเขาอาจจะมีการเปรียบเปรยว่าเออเวลาเราทำอะไรลงไปสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเราตายไปเราก็จะโดนแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยแต่ก็คือความจริงแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้เราเนี่ยขนาดเราเป็นมนุษย์อะนะตอนเรายังมีชีวิตเนี่ยบางครั้งเราทำอะไรลงไปเนี่ยมันก็มีความรู้สึกที่ไม่ดีนะถ้าคนที่มีจิตสำนึกมีอะไรก็จะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือความผิดมันคือสิ่งไม่ดีนะคะคือการที่เรามาดูเรามาเห็นอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้คนเนี่ยเด็กๆหรืออะไรที่มาดูก็คือเกิดความกลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยแล้วมันก็เป็นสิ่งที่แบบเรามาดูก็ทำให้แบบตัวเราได้ฉุกคิดหรืออะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเอ้ยเราเนี่ยควรที่จะแบบแก้ไขตัวเองนะเพราะเราเนี่ยก็ไม่อยากเป็นอย่างรูปปั้นต่างๆที่เขาแบบวาดให้ดูทำมาออกมาให้ดูอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคือเหมือนเดินมาอย่างเงี้ยเด็กๆอะไรได้ดูได้เห็นอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่ามีความ รู้สึกว่าเออนึกคิดว่าเออเขาไม่อยากทำนะไม่อยากเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะเก่าไลท์ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วครั้งหน้าเนี่ยจะเอาอะไรมาให้เพื่อนดูอีกนะก็อย่าลืมติดตามกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพอเวลาคลิปใหม่เด้งเนี่ยคุณก็จะได้โดนแจ้งเตือนเป็นคนแรกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ